ครับ สวัสดี วันนี้เพิ่นกำลังปอกหอมเด้อ ว่าหั่นเพิ่นปอกกระเทียมพี่น้อง เมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มาแล้วเด้อ เพิ่นน้อยๆ งามๆ นี่ อันนี้แม่ป้าเพิ่น
มันถ่ายชุดเก่าหลาย
แม่น มันชุดเก่าแม่นเนาะ
อันนี้ก็ผู้เก่าหั่นล่ะ
อันนี้เมียกำนัน
เมียกำนัน
อันนี้เมียกำนัน
อันนี้เมียผู้ใดเนี่ย
ยังแล้วว่าเป็นนักเรียนอยู่นี่
เมียพระเยซู
เมียสร้าง
เมียสร้างสุข
ว่างั้นเพิ่นปอกกระเทียม บัดนี้เพิ่นปอกหอม หอมบ้านเฮานี่แหละครับ หอมประเทศไทยนี่แหละ เทิงปอกเทิงน้ำตาไหล เหี่ยแตกเหี่ยเตียนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ไฟบ่มาพี่น้องเอ้ย เป็นตาเหลือตนขนาดเลย ไฟฟ้าดับ 5 โมงแลงเพิ่นจั่งค่อยสิมาว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้ร้องเพลงพิมพาข่อย ก็เลยบ่ได้ร้องพิมพา
ร้องมื้อแลงนี่ล่ะ
ร้องมื้อแลงว่าซั่นพิมพาข่อย ตั๋วแฟนว่าจั่งใด ว่าซั่น
มาจากโมงร้องจัก
เออ
5 โมง
มันช่วงปิดร้านพอดี
5 โมงครึ่งไฟมา
ช่วงเราปิดร้านมันก็จะขนเคียงมาแล้ว
จักสิขอเมียมาได้บ่ได้เด้อมื้อแลง บ่เห็นหน้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
ตั๋วเมียว่าจั่งใด
เพิ่น
เมาได้ทุกวัน
เออ บ่ได้เมาเด้อ บ่ได้เมา มาซื่อดอก มื้อนี้ได้โอกาสก็เลยมาตะเวนจักหน่อย บางเทื่อมื้อแลงบ่ได้มาซั่นดอกหว่า แต่ว่าสิขอเมียมาอยู่ดอกมื้อแลง เมื่อตายพี่น้องเฮาเบิ่งนี่ล่ะ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ